นี่ก็พบกับผมปภาวินวันนี้ผมจะมาสอนจำการเครื่องปั้นดินเผานะครับ นี่คือดินที่ได้การรับการผสมมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมปั้นให้เป็นแบบนี้สงสัยที่ถ้าผมปั้นได้ยังไงขั้นตอนแรกนะดินนี่ปั้นปั้นปั้นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ปั้นเป็นเส้นๆปั้นไปปั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณจะเห็นนี่นะครับถ้วย เพื่อต้องการให้มันเป็นชั้นๆและกรีดได้ อยู่ได้ทนขึ้นก็ทำการกรีดกรีดกรีดแบบเป็นตะข่ายเป็นตะแกรงเป็นตะอะไรก็ช่างอ่ะนี่กรีดฟึบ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 ถ้าสงสัยเป็นไงนะครับ ชึบ นี่สภาพจะเป็นแบบนี้การกรีดเนี่ยเพราะว่าการปั้นการที่เรากรีดก่อนแปะเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้ไอ้เส้นแนวเนี้ยเส้นดินเนี่ยจะเกาะได้คงทนยิ่งขึ้นนี่ปั้น เป็นชั้นๆไปเรื่อยๆนะ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบนี่ปั้นแบบนี้ ก็ต้องใช้ความชำนาญระดับหนึ่งแล้วดินเนี่ยจะต้องไม่เหนียวเกินไปหรือเหลวเกินไปนะครับ นี่ฟึบฟึบพอปั้นแนวๆนี้เสร็จแล้วก็ปั้นด้วยมือต่อนะครับนี่ฟึบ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  ฟึบฟึบ ฟึบฟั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 บบีบบีบบีบ ต้องมีความชำนาญระดับหนึ่งแล้วเนี่ยครับ แล้วตรงนี้ต้องบีบให้บางกว่าต้นฐานนะครับถ้าฐานบางกว่าเนี่ยมีโอกาสแตกมากกว่าเลยนะครับ สภาพเป็นแบบนี้ อันนี้คือวิธีการปั้นแบบแรกนะครับนี่อันนี้ยังปั้นไม่ละเอียดมากเดี๋ยวช่วงตัดคลิปมาเนี่ยอาจจะปั้นละเอียดยิ่งกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนสูตรปั้นสูตรที่2กันนะครับเตรียมตัวดูได้เลยครับ พบกับผมสูตร2ขั้นตอนแรกก็นำดินเหนียวเนี่ยมาปั้นด้วยมือปั้นไปเรื่อยๆเลยนะ จนได้ถ้วยแบบนี้นี่ แต่ถ้าชิ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะใช้ไม้นี่เรื่องไม้คึงนะแล้วก็มีไม้ตีด้วยแบบตีหม้อโคราชอะเคยเห็นไหมครับอันนี้ทำจากไม้กระถินนะครับนี่ตอนแรกก็ บีบให้มันเป็นโพรงแบบนี้ใหญ่ๆใช่ไหมเสร็จแล้วก็จุ่มน้ำนิดนึง น้ำเสร็จแล้วก็ฟุบใส่เข้าไปปุ๊บก็ตีตีตี ตีตีตีต้องเอาติดกับพื้นนะเพราะว่าเดี๋ยวมันหกแล้วมันย้อยมันแบบเดี๋ยวจะขาดได้ ปุ๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ต้องมีความชำนาญระดับหนึ่งเลยนะครับนี่เป็นถ้วยถ้วย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ตีแบบนี้พอตีได้บางส่วนเริ่มบางๆก็ใช้มือปั้นต่อก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้มือปั้นอย่างเดียวหรือว่าใช้ตีพวกนี้อย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่ท่านเลยครับว่าท่านจะทำไง นี่ ปั้นเป็นรูปทรงแล้ว เดี๋ยวมาตัดคลิปตอนปั้นเสร็จนะครับว่าสภาพจะเป็นยังไง การปั้นเสร็จแล้วนี่ปั้นไม่สวยนะครับ อันนี้คืออันที่เผาแล้วนะครับ นี่สภาพจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือทำผ่านการเผามาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ของผมเองนะครับ นี่ผมเองนะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการเผาต่อนะครับ
ครับ พบกับผมปภาวิน วันนี้ผมจะมาสอนทำการเผาเครื่องปั้นดินเผากัน ซึ่งต่อจากวิดีโอ นี่ฟืนเราจะต้องแบ่งเป็นสองกอง คือกองทับบนและทับล่าง นี่คืออิฐที่จะก่อไว้ ฟางก็ด้วย แถมมีเครื่องปั้นดินเผาเตรียมพร้อมแล้ว จัดวางได้เลย ชั้นที่ 1 นี่เราจะทำการก่อไฟ อันนี้เราจะก่อเป็นกองชั้นแรกเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูชั้นที่ 2 กันว่าจะหน้าตาเป็นไง เริ่มเลย นี่คือการโปะชั้นที่ 2 นะครับ คือเราจะวางกิ่งไม้หรือฟืนเนี่ย ฟืนพวกนี้สลับกับฟางขึ้นไปเป็นชั้นๆ และทำเป็นช่องสำหรับใส่เครื่องปั้นดินเผา และยังมีช่องด้านล่างไว้สำหรับก่อไฟให้ไหม้ เดี๋ยววันนี้จะมาก่อไฟกันนะครับ เริ่มเลยครับ
อันนี้เราจะเริ่มทำการก่อไฟนะครับ นี่จะเป็นไฟ ไอ้เฮ้ย เหี้ย ร้อน เฮ้ย มันทรยศกู ไป ไป ไปสิ ไปสิ นั่นแหละ แหละ เข้าไปในนี้ แล้วก็ต้องดูตอนไฟลุกนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาตัดภาพมาอีกทีตอนไฟลุกนะครับ ณ ตอนนี้ไฟก็ได้ทำการไหม้ไอ้กองทำเครื่องปั้นดินเผาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าหากสุกเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอต่อให้ดูนะครับ นี่เราจะเห็นกำลังไหม้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนไฟแรงๆยิ่งกว่านี้ต่อนะครับ ตอนนี้ไฟก็ได้ทำการเผานะครับ นี่คือเมื่อตอนเย็นที่เผาเครื่องปั้นดินเผาไปแล้วก็น่าจะเผาสุกแล้วนะครับ นี่คือสภาพที่สุกแล้ว อย่างร้อนเลยครับ สุกหรือเปล่า โอ้ บางอันก็ โอ้ ยังไม่สุกเลย แต่ก็พอใช้ได้อยู่ บางชิ้นก็สุก อย่างเช่นตะคันเนี่ย ตะคันจุดตะเกียงสุกอยู่ นี่ โอ้โห ขี้เถ้าเพียบ จำ นี่ ก็ถือว่าสุกใช้ได้นะครับ สุกใช้ได้อยู่ นี่คือกองไฟที่ก่อไป โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนว่างๆมาดูใหม่นะครับ มาดูใหม่นะครับ ว่าเครื่องปั้นดินเผาจะเป็นไง พรุ่งนี้เริ่มเลย วันนี้ว่างเลยมาเก็บเนี่ย เห็นไหมครับ นี่คือเครื่องการปั้นดินเผาที่สุกแล้ว เดี๋ยวไปตรวจสอบงานกันครับ แล้วนี่คือเครื่องปั้นดินเผาที่ผ่านการเผาเรียบร้อย ถ้ารู้ว่าสุกอย่างนี้ สภาพมันจะมีเสียง นี่นะครับ นี่อันนี้ นี่แล้วนี่ก็ตุ๊กตาดินเผา เย้ เห็นไหมครับ นี่ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปที่มีสาระแบบนี้อีกนะครับ สวัสดีครับ